เป็นอะไร หน้าร้อนแบบนี้ต้องระวังเป็นฮีทสโตรกนะ ไปทำอะไรมา
ก็ตัดหญ้าไง เนี่ย ขึ้นสูงไปหมดเลย โอ๊ยหัวจะปวด
ร้อนขนาดนี้ยังจะไปตัดหญ้ากลางแดดอีกหรอ โอ้ย สมัยนี้ใครเขาทำกัน เขาใช้หญ้าเทียมกันหมดแล้ว
ฮะ อะไรนะ หญ้าเทียมหรอ คิดไม่ถึงเลยนะเนี่ย คือไรอะ โอ๊ยจะเป็นลม หน้ามืดตาลาย
งั้นมานี้จะเล่าให้ฟัง รู้ไหมหญ้าเทียมประหยัดกว่าหญ้าจริงเยอะแยะเลยละไม่ต้องรดน้ำ ไม่ต้องตัดแต่ง ไม่ต้องใส่ปุ๋ย เห็นไหม ประหยัดได้เยอะเลยอ๋อและอีกอย่างนะหญ้าจริงนะ เวลามันขึ้นยาวๆ ใช่ปะ จะตัดทีนึงก็ใช้คนตั้งเยอะ คนเดียวไม่ไหวหรอกและหญ้าเทียมดูเหมือนกับหญ้าจริงด้วยนะ ดูสิ ดูจากที่ไกลๆ แยกไม่ออกเลยเห็นปะ ทำให้ประหยัดทรัพยากรธรรมชาติและลดการใช้พลังงานในกระบวนการดูแลรักษาพื้นหญ้า ซึ่งสามารถเสริมความเป็นธรรมชาติและความสวยงามของพื้นที่ด้านนอกได้เป็นอย่างดีเลยละพี่น้อง หญ้าเทียมผลิตขึ้นมาจากพลาสติกโพลีเอทิลีน หรือโพลีโพไพลีน จึงทำให้พื้นหญ้าเทียมมีคุณสมบัติทนทานต่อแสงอาทิตย์ด้วยนะ สรุปง่ายๆ ของดี ไม่ต้องดูแลมาก ประหยัด บ้านสวย หญ้าเทียมยังปูง่ายด้วยนะ สีเขียวธรรมชาติ ว้าวสดชื่น
ว้าวนี่คิดไม่ถึงเลยนะเนี่ย งั้นต้องไปหาซื้อหญ้าเทียมมาใช้บ้างแล้ว ร้อนขนาดนี้ใครจะไปตัดหญ้ากลางแดดเนาะ